สุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ แปดสิบสี่ สามปีต่อมา ผลไม้อีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ข้าจะได้กินแค่ผลไม้ไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย พวกเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างล่ะ ในตอนนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนของเผ่าเบนที่จะเข้าร่วมการล่าในฤดูใบไม้ร่วงนี่ ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาจะให้พวกเราได้กินอย่างเต็มที่เลยล่ะฮะหลี เจ้าได้กลิ่นหอมๆนั่นไหมอะเบนหลี เบนเต๋ง มีใครบางคนกำลังย่างเนื้อ เนื้อของพวกเราน่ะหมดไปตั้งแต่สิบวันก่อนแล้ว เป็นเผ่าไหนกันนะที่สามารถส่งกลิ่นเนื้อได้เยอะขนาดนี้ ไปเร็วเข้าพวกเราจะต้องไปเห็นด้วยตาของเราเอง นี่มันหุยแล้วก็หยานเยี่ยนจากเผ่าหยานนี่นา นั่นพวกเขากำลังกินเนื้องั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่าปีก่อนหน้านั้น พวกเขาสามารถหาอาหารที่เลี้ยงคนได้ถึงพันคนเชียว เฮ้ยนี่พวกเจ้ามาอยากจะมานั่งกินอาหารด้วยกันไหมอ่ะทำไมพวกเจ้ายังคงกินผลไม้อยู่อีกล่ะ ทำไมถึงกินแต่ของไม่มีประโยชน์แบบนั้นกันล่ะ แด่นักรบของเผ่าหยาน ฤดูใบไม้ร่วงนี้ ผลผลิตของพวกเรานั้นยังทำได้ดีอีกมาก แค่อาหารที่พวกเราเก็บไว้ก็เพียงพอที่จะอยู่ได้ถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า พวกเราจะต้องขอบคุณจิ้นเลยนะ ตั้งแต่ที่พวกเราใช้กับดักของจิ้น พวกเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกปีเลยล่ะ ไม่มีอะไรที่จิ้นทำไม่ได้ ตั้งแต่ที่จิ้นให้พัดลมอัตโนมัตินี่มากับข้า เพียงแค่ข้าดึงมัน สิ่งที่อยู่บนหัวข้านั้นก็จะทำงาน และในตอนนี้ข้าไม่รู้สึกร้อนอีกต่อไปแล้วล่ะ ไม่เพียงแค่นั้นเท่านั้นนะ ตั้งแต่ที่จิ้นสอนพวกเราสร้างสิ่งที่เรียกว่ายานั้น พวกเราก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลอีกเลย พอพูดเรื่องนี้แล้ว จิ้นและคนอื่นๆตอนนี้น่าจะไปเข้าร่วมการแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงแล้วสินะ เฮ้อเหตุใดเจ้าถึงเป็นกังวลเกี่ยวกับสิ่งนี้งั้นหรือ พวกเราในตอนนี้ขึ้นเป็นเผ่าขนาดใหญ่แล้ว สถานะของพวกเราก็เพิ่มขึ้นอีกมาก ของที่แจกจ่ายให้กับพวกเรานั้นก็มีมากขึ้น พวกเจ้าค่อนข้างจะพูดจาโอ้อวดไปหน่อยนะ เป็นพวกเจ้าอยู่แล้ว ทำไมพวกเผ่าหยานถึงมาที่นี่ทุกปีเลยนะ และพวกเจ้ากล้าดียังไงถึงมากินเนื้อสัตว์ต่อหน้าพวกเราแบบนี้ ไปกันเถอะ ข้าไม่อยากอยู่ร่วมกับพวกเผ่าหยานนะช้าก่อนเมื่อกี้เจ้าว่ายังไงนะ ข้าพูดว่ายังไงนะหรอ ข้าก็บอกแล้วไงว่าเผ่าหยานนั้นได้ทำอะไรไว้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ นี่พวกเจ้าอยากตายนักหรือไง เจ้าควรพูดให้มันดีกว่านี้เพื่อตัวของพวกเจ้าเองนะ เผ่าจน จนแบบนั้นก็สมควรแล้วแหละที่ได้กินแค่ผลไม้น่ะเผ่าจนๆงั้นเหรอถ้าไม่ใช่คนของพวกเจ้าเยอะพวกเราคงไม่ต้องทนอดอยากแบบนี้หรอกนั่นก็เพราะว่าพวกเจ้ามีคนน้อยเกินไปยังไงล่ะจิ้นเคยบอกไว้ว่าหากพวกเรามีคนเยอะพวกเราก็จะแข็งแกร่งและสามารถหาอาหารได้เยอะขึ้นและมีเพียงแค่เผ่าหยานของพวกเราเท่านั้นแหละที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นๆนับพันคนได้นะเผ่าเบนของพวกเจ้ามีคนน้อยกว่า สี่ร้อย คนและพวกเจ้ายังมีหน้ากล้าเรียกตัวเองว่าเผ่าใหญ่อีกอย่างนั้นเหรอดูพวกเราเผ่าหยานสิปีก่อนพวกเรามีคนถึง หนึ่งพัน คนและปีนี้พวกเรามีคนเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย คนเผ่าเบนของพวกเจ้าน่ะสามารถทำได้แบบพวกเราหรือเปล่าล่ะ หนึ่งพันแปดร้อย เลยงั้นเหรอนี่เจ้าจะฮุบเอาเนื้อจากการแข่งขันทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยโตให้พวกเจ้าจะมีคนมากมายแค่ไหนท่านเทพก็จะปกป้องแค่นักรบที่มีพลังเท่านั้นแหละถึงเผ่าของพวกเจ้าจะมีคนมากมายเท่าไหร่เผ่าของพวกเจ้าก็เป็นแค่เผ่าชั้นต่ำเท่านั้นแหละนั่นคือความอัปยศของพวกเจ้านี่เจ้าเรียกใครว่าชั้นต่ำสามปีที่ผ่านมานั้นเผ่าหยานของพวกเราก็มักจะอยู่เป็นคนสุดท้ายในการแข่งขันฤดูใบไม้ร่วง นี่เป็นความผิดของข้าเองที่ข้าไม่ได้สอนเขาให้ถูกวิธีพวกเรานั้นเคยยืนหยัดเป็นกลุ่มสุดท้ายในการแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงในหลายปีที่ผ่านมานั้นไม่ต้องห่วงหรอกฮุยและเยี่ยนนั้นถูกฝึกมาดีในปีก่อนเจ้าจำได้ไหมพลังของจิ้นในช่วงสามปีที่ผ่านมานั้นเจ้าจำได้ไหมว่าเมื่อปีก่อนหน้านั้นเราถูกพวกต่างถิ่นลอบโจมตีเผ่าของพวกเราและในปีก่อนหน้านั้นรอบนอกของภูเขาตะวันออกนั้นเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นไม่มีสัตว์อสูรอยู่เลยสักตัวก็เป็นจิ้นที่เข้าไปจัดการให้กับเราถ้าหากว่าได้เขาเป็นคนสอนสองคนนี้หรอก็ต่อให้พวกเขาไม่มีพรสวรรค์แต่ข้าเชื่อว่าพวกเขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนั่นสิข้าสงสัยจังเลยนะว่าเขาไปสอนอะไรให้กับเยี่ยนและฮุยกันข้าว่าเจ้าไม่ต้องไปคิดมากเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นหรอกพวกเขาน่ะจะทำได้ดีอย่างแน่นอนท่านปู่ช่วยข้าทีจิ้นกำลังจะฆ่าพวกเราแล้วพวกข้านั้นยอมทำทุกอย่างเลยเพื่อไม่ให้ต้องไปฝึกกับจิ้นได้โปรดไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรานั้นจะเป็นแชมป์ในปีนี้อย่างแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่านี่เจ้าบอกว่าจะเป็นแชมป์ในการแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงครั้งนี้อย่างนั้นเหรอนี่พวกเจ้ากำลังจะทำให้พวกเราหัวเราะจนตายเลยนะนี่พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือไงว่าเผ่าหยานของพวกเจ้านั้นเพิ่งแพ้ให้กับอาไถในปีก่อนนะฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันปีก่อนปีนี้พวกเราน่ะชนะแน่ใช่แล้วปีนี้พวกเราจะต้องได้แชมป์อย่างแน่นอนอะไรกันไหนล่ะนักรบดาลูของเจ้าข้าได้ยินมาว่าเมื่อปีก่อนหน้านั้นพวกเจ้ามีนักรบดาลูอยู่ด้วยนี่แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะเขาไม่โผล่หัวออกมาสามปีแล้วหรือว่าเขาจะกลัวที่จะมาที่นี่กันนะหยานหุยเรียกนักรบของพวกเจ้าออกมาซะสิถ้าหากว่าเขายอมมาแล้วก็พวกเราจะยอมให้พวกเจ้าขี่พวกเราประหนึ่งสัตว์เลี้ยงเลยเหรอเจ้าพวกบ้านี่ถ้าหากว่าเจ้ากล้าที่จะพูดจาว่าร้ายจิ้นอีกครั้งล่ะก็ข้าจะเป็นคนที่จะจัดการกับเจ้าซะ ฮะลินเหิงอดีตลูกชายของอากูรูเผ่าหลิน เจ้าเป็นใครกันนะปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้นะ กัวเบา เออนั่นมันเข็มขัดของข้านี่นะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเอาเข็มขัดของข้าคืนมาเลยนะ หลี่เจ้าลองมองดูสัญลักษณ์ที่อยู่บนคอของเจ้าตัวเล็กนั่นดูสิสัญลักษณ์ดารูอย่างนั้นเหรอ กัวเบาข้าว่าข้าไม่เคยสอนเจ้าเลยนะว่าให้เจ้าไปขโมยกางเกงของคนอื่นต่อหน้าทุกคนแบบนี้นะ จินเมื่อตะกี้เจ้าถามหาถึงข้าอย่างนั้นสินะ